มาพูดถึงประเด็นสังคมที่เป็นกระแสในโลกโซเชียลนะประเด็นกับอะไรโน้ตอุดมใช่ไหมพี่โน้ตอุดมแหละเดี่ยวอ่ะมีปัญหาเดี่ยวทอล์กโชว์ใช่ไหมปัญหาเรื่องอะไร พอเพียงเรื่องพอเพียงไม่พอเพียงนะมันเป็นอะไรที่เป็น มันเป็นความชอบส่วนบุคคลแล้วกันเพื่อนนะ คำว่าพอเพียง ขีดพอเพียงมันดีอยู่แล้วแหละเพื่อน รู้จักประมาณตนรู้จักกำลังตัวเองนะใครก็อยากสบายเท่านั้นนะ ดูสภาพตอนนี้อากาศมันเป็นพิษมันเป็นอากาศมันร้อนจัดแล้วสภาพมันไม่ค่อยดีนะสภาพอากาศมันแปรปรวนง่ายแล้วมันร้อนจัดทำให้พืชผลการเกษตรมันไม่ดีขึ้นเลย เราจะไปทำงานกับตากแดดยังไงไม่ไหวเพื่อนนะอากาศร้อนงี้เป็นน็อก heat stroke ตายได้เลยนะเพื่อนนะไม่ใช่ง่ายๆการทำเกษตรเดี๋ยวนี้ แล้วก็เชื่อไหมทุกวันนี้เกษตรกรส่วนใหญ่ของประเทศเป็นหนี้ทั้งหมดเกือบ 70% ของประเทศไปดูนะ search หาดูใน Google แล้วกันนะ มันพอเพียงทุกคนอยากพอเพียงทั้งนั้นแหละแต่ว่ามันไม่เพียงพอเพื่อนๆนะมันไม่เพียงพอจริงๆ ทุกวันนี้เราต้องซื้อผักจากคนแบบว่าคนที่อยู่ ที่ราบที่สูงอะนะ คนที่อยู่ที่สูงที่เขาที่เขาปลูกผักงามเพราะว่า อากาศของเขามันไม่ได้ร้อนเหมือน พื้นราบอย่างเราเนี่ยพื้นราบเรามันร้อน สังเกตเป็นตลาดที่ผมอยู่เนี่ยผักกาดผักคะน้าอะไรปลูกที่สูงหมดอะปลูกบนเขาหมดนะคนชาวเขาเขาก็จะเอามาขายที่ราบขายดีด้วยเพราะว่าพื้นราบอย่างเราเนี่ยปลูกไม่ค่อยงามเพื่อนปลูกไม่ค่อยงามผมปลูกนะแค่ปลูกมะเขือปลูกผักต้นง่ายๆนะ มันก็ไม่งาม มันเฉาแดดเพื่อนๆมันต้องมีแบบว่า ร่มลำไรให้เขาอะนะต้องลงทุนต้องสแลนต้องอะไรเงี้ย มันก็เป็นต้นทุนอย่างหนึ่งนะแต่ว่าโอ้โหมันแดดอย่างนี้มันร้อนมันเงี้ยมันใบไม้มันไหม้เพื่อนๆนะมันไม่ทนแดดรถเช้าสายแห้งแล้วบ่ายแห้งดูนี่ดูต้นไม้นี่ สภาพนี่นะ เนี่ย ดูนี่ เนี่ยมะเขือนี่ปลูกนี่ ไม่ใช่ละมันเป็นสภาพอากาศที่มันร้อนจัดนะมันปลูกอะไรไม่ค่อยจะงามไม่ค่อยจะขึ้นนะใครก็อยากลำบากอะถ้าเลือกได้ก็คงไม่อยากมาทำอย่างนี้นะคือ เราก็อยากจะใช้แบบพอเพียงแหละ ปลูกนู่นปลูกนี่อยู่กินอยู่ใช้แต่สภาพอากาศไม่เป็นใจและขาดแคลนน้ำด้วยนะลำบากน้ำคือต้นทุนด้วยซ้ำไปนะและอากาศที่ร้อนขนาดนี้ด้วยนะ มันทำให้การทำเกษตรดีนี้มันเป็นเรื่องที่เรื่องยากมาก จะให้ผลผลิตได้ดีต้องใช้สารเคมีต้องใช้ปุ๋ยโอ้โหมันต้องต้นทุนลงทุนเยอะนะแต่ถ้าเราแบบว่าเราทำเป็นแบบว่า เอาไว้สำหรับเป็นแบบว่าเศรษฐกิจครอบครัวใช่ไหมล่ะเราไม่ได้ไปเน้นทำเป็นธุรกิจใช่ไหมเกษตรอ่ะเราเน้นปลูกอยู่ปลูกกินอย่างเงี้ยมันก็ยังไม่ไหวเพื่อนๆนะ มะเขืออะไรก็ไม่ค่อยงามอะนะตอนนี้ปลูกมะเขือผักกาดจะปลูกตอนนี้เลยปลูกไม่ได้ ผักกาดปลูกไม่ได้เลย มันอากาศสภาพอย่างเงี้ยมันอยู่ไม่ได้เนี่ย ไอ้ ฟักแฟงก็ปลูกไม่ได้ มันต้องมีสแลนนะต้องมีสแลนกันแดดฝุ่นทำรองฝนให้เขาอะนะถึงจะงามอยู่มั้ง แต่เรามันเป็นต้นทุนเราไง แต่ถ้าเราปลูกกินปลูกอยู่อย่างเงี้ยปลูกอย่างเงี้ยปลูกแฟงก็ปลูกไม่ได้เลยตายหมด มันคือใบมันไหม้หมดมันไม่สู้แดดนะขนาดรดเช้าเย็นเช้าเย็นนะ ผักไงก็ไม่งามไม่เลย เราแล้วไม่ได้ผล มะเขือนี่ก็พอได้กินบ้างแต่ว่ามันก็ไม่ผลผลิตก็ไม่งามต้นก็โตได้ช้ามาก เราเห็นสภาพแล้วมันคืออากาศเนี่ยที่มันร้อนจัดเนี่ยนะเพื่อน มันนะมันยากนะการที่จะเป็นชาวเกษตรชาวสวนไม่ มันไม่ใช่ง่ายนะ ถ้าจะทำเป็นแบบเกษตรสร้างรายได้จริงๆก็ต้องลงทุนนะมันต้องลงทุน ค่าปุ๋ยค่ายาค่าอะไรสารพัดจะทำแบบว่าเป็นเกษตรอินทรีย์มันก็ค่อนข้างยาก เหมือนกันนะเพื่อนๆนะไม่ใช่ง่ายๆนะบอกไว้เลยนะ นั่นแหละประเด็นที่เราอยู่กันอยู่นี่ไงนี่ก็ทำบ้านดินอยู่เนี่ยนะ เกษตรพอเพียงนั่นแหละบ้านดินอยู่เนี่ยมันดีอยู่แล้วเกษตรพอเพียงมันดีอยู่แล้วแหละ แต่สภาพอากาศไม่เป็นใจเพื่อนๆเราจะมาตากแดด ปลูกผู้ปลูกผักนะครับเด็กๆสมัยนี้ก็คงจะไม่เอานะ ส่วนใหญ่ก็ต้องคือทำงานอะไรเพื่อหาเงินเลี้ยงชีพดีกว่าเนี่ยอันไหนที่เป็นสร้างรายได้ได้มากกว่าเขาก็ต้องไปเลือกทางนั้นดีกว่าเขาคงไม่ทนแดดทนร้อนแบบเราแล้วนะ เขามีทางเลือกทุกคนมีทางเลือกนะฉะนั้นก็เราอยู่ตามสภาพแวดล้อมของเราแล้วกันถ้าอยู่ในสวนผมอยู่ในสวนผมก็ทำปลูกผักปลูกสวนไปแต่ดูสภาพอากาศตอนนี้มัน ปลูกอะไรไม่ค่อยงาม น้ำต้องถึงอ่ะ มันต้องใช้ต้นทุนเรื่องน้ำเรื่องอะไรอีกแล้วสภาพอากาศอย่างนี้ด้วยโอ้โห ปลูกพืชเฉพาะที่มันทนร้อนได้นะแต่หลักๆมานี่ก็แทบไม่ต้องจะทนเท่าไหร่เลย ผักสวนครัวต่างๆแทบไม่ค่อยทนร้อนเท่าไหร่นะ มันร้อนจัดเพื่อนๆนั่นปัญหาคืออากาศที่มันร้อนจัดนั่นแหละ ทำให้ปลูกอะไรมันก็ไม่งาม ชมได้ไหมชมได้อยู่ถ้าเราให้น้ำได้อยู่แล้วชมอ่ะมันจะกินอย่างเดียวได้เหรอ มันต้องหลากหลายใช่ไหมล่ะอันนี้ไม่กล้าปลูกหลากหลายนะ ฟักแฟงปลูกแล้วไม่ work น็อกแดดตาย มะเขือล่ะพอได้ไหมพอได้มะเขือพอได้นิดหน่อยนะแต่จะงามได้ไหมเอาไปพอไปขายมันไม่พอขายอะพอกินก็แค่นั้นเองนะ มันก็ต้องดูความเป็นจริงตรงนี้ทุกวันนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายการทำเกษตรตรงนี้นะ จะให้สร้างเป็นแบบให้มีฐานะ เป็นรากเป็นสันเกี่ยวกับการทำธุรกิจเกษตรมันยากมาก ถ้าคุณไม่มีต้นทุนที่ดีถ้าไม่มีอะไร แปรรูปไปแปรรูปเหรอต้องมีต้นทุนน่ะ ทำอะไรอ่ะ ไม่ง่ายๆนะ ทุกวันนี้ผักผมต้องซื้อแล้วนะทุกวันนี้ขนาดมีสวนอยู่ปลูกผักปลูกอะไรก็ไม่ไหวอ่ะจะคัดแล้วจะเอาอะไรมาปลูกดี ผักกาดก็ปลูกไม่ได้ฟักแฟงก็ปลูกไม่ได้ ในสวนผมนะคนอื่นอาจจะปลูกได้แต่ผมมาปลูกไม่ได้เพราะว่าสภาพอากาศตรงนี้มันร้อนถ้าเราปลูกอ่ะเราต้องซื้อสแลนตู้ไรฝุ่นละอองน้ำใช่ไหมให้มันคลายเย็นอ่ะ มันต้องลงทุนเยอะไง ปัจจัยเราต้องการ save cost ตัวเองใช่ไหมเราไม่อยากว่ามีต้นทุนเยอะไม่อยากทำโรงเรียนเพื่อมันเป็นคือต้นทุนไงเราก็ทำเพื่ออยากทำอยู่ทำกินเฉยๆนี่แหละ แต่สภาพอากาศไม่เป็นใจเพื่อนๆจะปลูกก็ดีสุดคือหน้าฝนนั่นแหละปลูกได้หน้าฝนปลูกได้ สภาพต้นกล้วยผมดูไกลๆนะเหลืองเลยนะ ถ้าเราจะเอาไปขายไม่คุ้มหรอกเพื่อนๆเราต้องใช้ต้นทุนเกี่ยวกับน้ำอ่ะ มันมีค่าใช้จ่ายไงเราถึงว่าลดต้นทุนแบบพอเพียง เราไม่เกินประมาณตัวเองเรารู้เราไม่มีค่ากำลังพอที่จะจ่ายค่าน้ำค่าไฟเกินไปเงี้ยเราก็ ใช้พอแปลงผักลดเล็กกันน้อยพอได้นี่มั่งเนี่ย ปลูกมากก็ไม่ได้ปลูกมากก็ใช้น้ำเยอะนะ ในปัญหาเนี่ยมันใช้น้ำเยอะหน้าแล้งไม่มีน้ำฝนก็ไม่ตกเงี้ยนะ และอากาศสภาพร้อนอย่างนี้ด้วย คนก็ทำงานกลางแดดไม่ได้ก็จะน็อกที่เป็น heat stroke เอา พอเพียงได้แต่สภาพแวดล้อมไม่เป็นใจเพื่อนๆนะ มันทำให้เราไม่เพียงพอ ในการผลิตอาหารเพื่อนๆทุกวันนี้ผมก็ต้องซื้อผัก กินแล้วนะ ปลูกไม่ทันปลูกก็คือ มันไม่งามนั่นแหละอย่างที่บอกนะ ถ้าปลูกให้งามต้องเร่งปุ๋ยเร่งยาเร่งในสารพัดนะ มันก็ต้นทุนทุกอย่างนะเพื่อนไม่ใช่ง่ายไม่ใช่ง่ายบอกเลย